หุงเนาะ
สบายดีพี่น้องพบกับสองบ่าวโขงพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายยามแลงพี่น้อง มานั่งเล่นน้ำยายน้ำสาวจ่อย
อืม
แล้วก็นำบ่อนั่น
ตอนนี้เบานั่นกำลังไปซื้อหลอดไฟ
นาง
<laughs> ที่รถไฟรถไฟขาดนะเงียบเลย
ห้องไฟ ห้องน้ำนั่งไฟดับไฟอันขาด
เอาเรื่องคันก่อน
แต่ก่อนบ่อนั่น
นะคงไปคงมันพี่น้อง
<laughs>
จอยมันยากกันดึงไปดึงมาพี่น้อง
บาทนี้ได้คนละอันเลย
แม่สบายพี่น้อง้
น้องจอยได้แล วได้ได้ขาตั้งกล้อง
หัวนี่มันตายพี่น้องมันหักหันซื้อมาว่า ซื้อมาพอมือซะไปแล้วหัวไปก็
อันนี้ของเขาจ่อยบ่นี่นะ อันนี้ของตัว
ถูกเอง
รอของมันบ่นั่น
อ๋อ
จอย
แต่ว่าสีเดียวกันอีก
ทีเดียวกันกี่เฮาจะเอาแบบเป็นหัวพี่น้องมันเป็นดอทเลยมันมีสองงานนะมันเป็นหัวเลยเนาะ
อืม มาก็กินข้าวอิ่มพี่น้องจอย
กินข้าวเอง
มา มาคัดพะแรงกันพอดี
มันมันหลายคนใส่มันนะเนาะกี่ว่าเอวสิบ่เอาว่าโอ้ยเธอนะ มันหลายคนใส่ว่ะ
บ่อนหัวมันก็มีขายแต่ว่า
อุ้ยอุ้ยหลุด
อะไรนะ
แบบ แบบใหญ่เด้
อืมเดี๋ยวแล้วมา
จ้ะ
หัวมันแหละเพิ่นมีขายอยู่
มันมันเล็กเลยสองอันนะมีหัวมัน
เอ๊ะอยากได้เตี้ยๆจังสีค้ามันนะ
บ่มันบ่
เวลาเราไปแฮน
ไปโดนไปป่า
ไปข้างนอกเขาใส่
เออ
กระเป๋ายังมันจะง่ายนะ
บ่
แม่
เออ เพื่อพนักพนักหาเห็ดกินเนาะแกนั่นแกนั่นก็ทายเนาะพอมีคาตะกร้องเลย
พอ พอมีขาอะไรก็
แม่
ตั้งแล้วก็ถ่ายเองเลยเนาะ
แม่
นี่ยังบ่ได้อาบน้ำ ตอนแรกเลยพี่น้องเอ้ยยังหน้าแหละหน้าดำอยู่
ยังพนักอาบน้ำ
<laughs> หนาสดเลยวะ
ยังพนัก
แต่จ้อยเพิ่นก็
ยังพนักอาบก็ ยังพนักอาบ
หา หาก็มาแต่วัดคือกันแต่จ้อย
ยังบ่ได้เป็นไง
อ่า
เบิ่งดูอิ่มบุญบ่นะเบิ่งยิ้มแย้มอยู่บ่เนาะเบิ่ง
หนาซอสไซอยู่ได้พี่น้องเลย
ตากลงกตากแล้วพนัก
อิ่มบุญ
จะเป็นหยังหลอดไฟเนาะ
ไปบ้านโท
เป็นหลอดไฟบ่
ดีเนาะ
เพิ่นลองเลยบ่
ลองแล้ว
อ่าหลอดขาดเนาะนี่พี่น้อง
ไม่
ได้มาแล้วตัวไว้มาแล้ว
จักบาทบ่นั่น
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งพอดี
ร้อยบาทพี่น้อง
เก็บไว้ถุง
เป็น
ร้อยบาท
มาจากประเทศไทยมาจากประเทศใดนี่
ภาษาไทยบ่
ภาษา อังกฤษพี่น้องบ่ฮู้ว่าหลอดไฟมาจากประเทศใด
ไม่นอกรุ่นนี้จักไว้เนาะใส่พ่ออยากอยากซอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองใส่เบิ่ง
แม่แม่
ใหญ่ขนาดนั้น
อืม
บุคือมันมาน้ำมัน
เบิ่ง
โอ้ยคือกันดอกคือคือกันนะพี่น้อง
ไฟฟ้าเลยเนาะ
มาก
เอาเอาไว้เลย
มันเสียของปลอมนะ
ไปกินบ่
ผู้
สบายดีพี่น้อง
ของปลอมเก็บก่อน
น้อย
บอกคงกำลังลองหลอดไฟให้สาวจ่อยพี่น้อง มาลุ้นกันว่า
บ่ได้
เรียบร้อย เกิดจากหยังอันนี้
โอ้โห
จัดเป็นผู้หัวเป็นน้ำทึ่ง
ต้องต้องต้องเอาสายไฟสั้นๆมาใส่เบิ่งมันดี
อ่าอันน่ะ
ตัวนี้ใส่ไปที่ไปก่อน
สรุปแล้วเป็นอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย
นี่ผมไปนั่ง
ได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พาใหญ่พาใหญ่นั่ง
ไฟสาวจ่อยป๊าดสว่างเลยบัดนี้จ่อย
เออ อ่านะ
ป๊าดเถอะคักขนาด
มาเอานั้นมา
โอ้เบาโค้งระวังเด้อเบาโค้ง
โอเค ส่วนส่วนสายไฟจ่อยไปใส่บนทหารกะมันใส่
<laughs> อ่าเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยจ้าพี่น้อง
<laughs> เบาโค้งลงมาเลยพี่น้อง
แม่จ้าแม่จ้า
<laughs> ลิงลิงแล้ววันนี้เป็นลิงแล้วมันดับมือใดจ่อย
หายหมดแล้ว
ลายมือเลย
อืม
โอ้ยลายมือเลยคือบ่บอกซะจ่อยผู้
เอามาถามมันเป็นนี่คือบ่บอกมา
คือว่าแต่ถ้าเป็นตัวนี้มันตัวนี้สิบ่รับเลย
บะ
บ่ดับ
บ่ดับ
รับได้ครับเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็รับกัน
เออดับเหมือนกันเนาะ
มันพ่วงใส่กัน
เออพวกในการภาษาเดียวกัน
มือหน้าจังจังเฮ็ดใช้อันไผใช้มัน
เออใช่ใช่มันเดียวกัน
แม่
เดี๋ยวให้เบาโค้งมาเฮ็ดให้
ถ้ามาซาซามันพี่น้องเพิ่นว่าว่าซิว่าว่าก่อน
แม่น
ก็มันคงเคยต่อไฟอยู่เป็น
เพิ่นก็พอได้อยู่
ไร
อ่า
ในเฮือนเพิ่นก็ต่อเอง
อ่ะเรียบร้อยอาบอาบน้ำได้ป่ะเนี่ย
ปิดอ่ะ
สว่างแล้วบาดนี้ <laughs> เปิดดูบัดนี้แน่
เป็นญี่ปุ่นไหน
มันเราปิดตัวนี้
ลองลองมึงดูหลอดเก่านะ
นะ
บ่บ่หมุนลองมึงบ่หลอดเก่าเรียบร้อย
พอครบแล้ว
บาดนี้เราสิมาลองหลอดเก่าพี่น้องว่าหลอด
ตายยังวะ
เพราะว่ามันเป็นน้ำสายเนาะ
หอดได้เลยหอดหอด
เออคือฮอดแท้
หอดเลยไฟออก
เอาลงเอาลงเอาลงบ่คงสิลองหลอดเก่าพี่น้อง
ฮอดเวอร์แท้
หลอดเก่าอันนี้พี่น้อง
เปิดด้วย
อ่ะเปิดด้วย
เปิดบัดนี้
ได
นั่นหลอด้เก่าก็บ่ได้เป็นหยัง
เออเออ้
โอ ย
เดี๋ยวหลอดไม้เก็บไว้ก่อนเพื่อเพื่อเพื่อมัน
<laughs>
เรียบร้อยนะ
เป็นอันเรียบร้อยหลอดไฟเก่าก็บ่ได้เสียพี่น้องเป็นน้ำทรายบ่แน่น
เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้เก็บไว้ก่อนเพื่อมาเปลี่ยนสายมัน
เออ
แม่น
เก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวมาแล้วเห็นได้หมดแล้ว
เออ
เอาตัวบิด
เรียบร้อยพี่น้องตู้
เรียบร้อยจ้า
ผมมามันนอกเราไปหาเราซ้ำ
<laughs>
ทำหาเนี่ยเอามาตรงเทศกันตายหมด
อันยังนะเฮ้ย
ปลอดภัย
หลอดไฟยังคือน้อยแท้
รถไฟ
พังกับที่พับให้ลายกัดอยู่ตายเบิดอืม
บ่ เออหลอดน้อยเนาะ
เออขาดเบิดบ่
เออเรื่อง
เหลือแต่กล่องมันพี่น้องแต่ว่าหลอดบ่
นี่
<laughs> แต่หลอดเซ็
มี
นี่
ตไปแล้ว <laughs>
เอ๊ะตัวนี้ตัวนี้ใส่กันก็ได้ครับตัวนี้เข้าเข้ากันอยู่
ได้ได้
ต่อไปได้ที
อืมก็ได้เลย
เออเออ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังให้เบาโค้งมา
ได้บ่
อื่นสวยๆพี่น้องเอ้ยว่า
ให้เบาโค้งมาแต่เลี้ยงงัวซะก่อนเนาะพี่น้อง
แม่
นี่นะได้กันเบิดแหละ
ค่อยมาต่อให้
แต่ว่าหัวมันอันเดียวกัน
เตียงก็คือกันจ่อยเอฟ
แม่
ซี ว่าอยากให้อยากให้ยกเตียงขึ้นมาว่าซั่น
เดี๋ยวนะ อ่า
แบบว่าเฒ่าแม่เพิ่นว่าอยากนั่งอยู่อั่นแบบ
มันมันเย็นดีเนาะพื้นมันเย็นเด้พื้นมันปูน
มันต่ำมันเย็นพี่น้อง ถ้าเอาอันเตียงขึ้นมาเพิ่นว่ามันสิสูงโพดแล้วก็สินั่งก็
บ่คักเนาะ
เวลา เวลาแขกมา
มันมัด
เฒ่าแม่เพิ่น
หรือว่า
เอาซะ
ถนัดจั่งซี้
เวลาพี่น้องมาหลายๆคนแบบนั่งเตียงบ่ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อืมเออ
ก็เลยแบบนี้แบบเฮาปูสาดไปเฮาก็อันนี้
นั่งไปเนาะ
อ่าถ้าว่ามีหมามีหยังขึ้นแล้วเพิ่นก็ยังสิเฮ็ด อันประตูไว้อยู่พี่น้องทางนี้เพิ่นยังเฮ็ดประตูอยู่เพิ่นว่า
แม่นทางพี่เนาะทางทางขึ้นพี่เนาะ
ยังเฮ็ดประตูลัดอยู่พี่น้อง
แต่ เอฟ ซี เห็นว่าอั่น
โดย
มันไม่หนาวเนาะ
แล้วก็ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าให้ซื้อแบบของเซาสุยมาเพิ่นว่าเป็น
ตะนางนะ
เป็นตะนางยางนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ
มาอ้อมไปก่อนเพิ่นว่า นั่นแหละเพิ่นแหละพี่น้องมีเงินก็มา
ไม่เลิกก่อน
ฟังเบิ่งเงินเดือนนางก่อนนางว่า ถ้าได้
<laughs> เงินเดือนนางออกจั่งค่อยว่ากันเนาะ
ถ้า
แม่
ตอนนี้ก็นางก็ยัง รอกรอกอยู่พี่น้องเพราะว่ามันยัง
รอพินจ้าให้
รอพินพี่น้อง
รอพิน
ส่งอีก ให้ส่งอีก สองเถื่อบ่คือสาม
สองสามเทื่อบ่
ยังประมาณสองเทื่อ
ถ้าหาส่งไปผมเนาะไปเมืองเมืองสัมปทองเนาะ
แม่น
จะได้ได้ปราบมันสิได้มาส่งของเฮานะ
อืม
มันสิเข้าอีเมลเราเลย
สิได้ปั๊บ เออเขาอีเมลฮักสวรรค์ได้เนาะ
ว่าว่างๆแล้วบ่คงสิพาลงไปเบิ่งว่ามันมา
ลงไปเจาะเบิ่งว่าเขามาแล้วบ่จัก
<laughs> จดหมายอะพี่น้องจดหมาย
อ่า
ส่งมาทางเมืองในบ้านบ่คง แบบว่าบ่มีไปรษณีย์แบบมาส่งตามบ้านเด้พี่น้องแบบว่าลงเมืองแล้วก็ลงแล้วแล้วก็ลงไปเอา
แม่น อืมบ้านซุมเรายังบ่มีแบบว่าไปส่งตามบ้านเนาะบ่คือทางไทย
แม่นแม่น ยังบ่มีตู้ปน
ทางไทยน่ะส่งตามบ้านเลขที่
แม่น
ทางลาวผัดยังบ่ยัง ยังบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย
อืม อ้าวอันนี้เพิ่นว่าของ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ตัวนี้แม่นบ่จ๊ะจอย
แม่ แม่
อ่าสายมัน
นี่นะพี่น้อง อ่าสามสิบแล้ว
<laughs>
อันนี้ก็ไปเสียบปลั๊กกับหุ้งรถ
แม่น
ใช่ใช่
นี่ก็ได้
มุ้ยปลักได้
ทำมีปลั๊กมา
ปลั๊กทางในหั้นเด้ลองเบิ่งก็ได้
ลองกับหุ้งนั่นแหละ
อือ
เป็นไง
เดี๋ยวให้บ่าวคงมาต่อสายสายให้
แต่ว่า แต่ว่าพระใช้ตัวพี่เด
อ่าเดี๋ยว
เห็นบ่จ้อย
ตัวนี้ก็บ่ได้ฮะ
เดี๋ยวให้บ่าวคงมาต่อสายให้ในมือตัวน่ะ
เออ
ต่อให้มันยาวขึ้น
นี่เอาปลั๊กไฟ
นี่มาห้อยหม้องนี้นี่หม้องพอเรานั่งกินข้าวหม้องนี้แม่นบ่ให้มันเซิงอยู่นี่นะ
ลัดได้ปะ แม่เจ๊พอเราคิวนะอ่ะ
อันนี้มัน
เวลาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมันสิได้แจ้งนะจ้อย
มันแจ้ง
แม่
อันนี้มันสลัวอยู่มันแบบว่า
มันสิทองตีปลั๊กไฟอยู่
ต่อสายให้บ่คงต่อให้
เนี่ยไอ้ชาตัวนี้
พ่วงใส่กันโลดต่อใส่กัน
ได้อยู่
ตัวสายเดียวกันบ่
ได้ ได้
แล้วเอา
เอาซ้ายซ้ายเดียวกับกับตัวนั้นแหละ
ตัวนี้ก็เอาไว้นี่
ตัวกับใต้แต่ตัวนี้
ดอก
ได้ตัวนี้แทน
กับตัวนั้น เอาตัวนี้แทนได้เอาตัวนี้แทนได้ตัวนี้กับใต้ตัวนั้น
แม่น มันบ่หุ่งเนาะ
มันหงครับ
ได้ได้ได้มือก่อน
นี่ตัวนี้มันหุ่งนี่
ตัวนี้เอาอย่างนั้นนะ
มือมือ
ต่อสายใหม่
จะ
มือ
เฮ้ย
มีปลั๊กไฟเข้ามานะเสียนะ
มา
แม่นเราก็ต่อเอาก็ได้เฮ้ย
มืออื่นมาแต่เลี้ยงวัวก็สิแวะมาเฮ็ดให้
แวะมาเฮ็ดให้ซะจ้อย
แม่
โอเค ตอนนี้ก็ห้องน้ำก็อาบน้ำก็เห็นหุ่งแล้วบัดนี้
เอ่อตาหกคน
<laughs>
อ่าพี่น้อง
ห้องแนวมาถามบัดบ่บอกว่าห้องน้ำไฟไฟใต้บ่ได้เด้
ห่างก็มาเห็นมื้อนี้บ่
ตอนกลางเว้นน่ะ บ่คงก็มาอยู่พี่น้องแต่ว่านางก็บ่บอก
และ ลายมืออะไรพี่น้องแต่ว่า
ตายหลายมื้อก็บ่บอก
เป็นตายว่ามันตายแล้วว่า ปิด ปิดปัดปิดมาว่ะอ้าวมันคือดับว่ะ แล้วต้นนี้มันคือดับอ่ะคือนะ
มัน มันบ่แน่นทางนี้ก็บ่แน่นซ้ายบ่แน่น แบบว่าเขาเจ้าแบบต่อตรงแบบ
อ่า
แบบ
คอย ให้มันอยู่คนละซ้ายได้ไหมอืม
<laughs>
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ววันนี้พ้อกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าฝากกดติดตามช่อง
ไปแล้วพี่น้อง
บ่าวโขงสาวจอยและก็
อืม
สไตล์สาวปิ่นพี่น้องแล้วคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายด
ไปแล้วจ้า
ี